ไปเทสกับพี่บอส
ใช่
ไม่พี่โอมให้
สตรีมสตรีมสตรีมบอสบอสลื่นยังลื่นยังไอ้บอสลื่นยัง
เขาเลือก
ลื่นยังไปดูดิ
เป็นเบนเทน เขามีพลังในสุดยอดเก่งกาจ
เหมือนจะลื่นนะ
โตพวกอากับพวกตัดปาลาด
สตรีมขึ้นยัง
ตามจะเจลาหายพ้นเบนเทน
หนึ่งหวายสวัสดีครับหวาย
วาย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 
เฮ้ย
เทา หลุดอีกละไม่ได้หลุดพี่
ฮะ
restream ครับผมมาใหม่ฝากกดติดตามผมด้วย
เออหลุดอีกแล้ว
ไม่รี
OBS มันไม่ดีครับน้อง
พี่โอมครับใช้โปรแบบไหนครับ
Streamlabs โคตรกากเลย OBS Streamlabs โคตรกากเลยพูดจริงจะไปหาชงไปหาใช่เลย OBS โคตรกากเลย ทำไม
เออเนี่ยพี่โอมใช้โปรอันไหนครับเดี๋ยวผมใช้ด้วย
ไม่รู้ว่ามันกากแค่เพราะกูวะเฮ้ยกูถามหน่อย เดี๋ยววอร์มเปียบมาว่าใหม่ฝากกดติดตามผมด้วยโอ้
พอการ์ดจอพี่อะ
แต่กระจอกกาก
จานตอมทีเฮด
ลื่นไหมวะบอสไปดูดิ ลื่นเปล่า
เล่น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 
โอเค แต่เมื่อกี้ไม่ไหวเลยใช่ปะ stream เมื่อกี้
เออโหไม่ไหวไม่ไหว
กูว่ามึงอะไม่ไหว
พี่ยังไม่ไหวพี่อย่าไปเติมก่อนไหม
<laughs> เสียงมึงโคตรเท่เลย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ไอ้บอสตึงเปีย
ผู้มานี่ใครวะ
เมาเช้า
เออหรือพี่จะให้ผม แอคแอคโคอะ
ไม่
เอเลี่ยน เยสเอวีดีไงต่อเยสสองควงไงต่อ เยสของแต่งเยสเยส เยส ไงต่อ
ตึง
จับปืนไงต่อเป้ง ตัวแตกไงต่อแอค
เถาจ๋าเถาจ๋าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป้ง เป้ง เป้งมาเชี่ยเนี่ยตึงสุดในวงการกูจับไปแข่งดิ เป้ง เป้ง
เป้ง
เป้ง
ตึงตึงตึงคนเล่นตึงจริง
นี่ยิง9 นัดหัวหนึ่ง
โอ้โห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 ตึงตึง
ดูไว้เนี่ยนัมเบอร์วันมันก็
เออไม่มีขาวไอโอเคทำไม่ได้นะ
หนึ่งวงการ ใช่จริง
นิ่งนิ่งนิ่งขนาดนั้น
โคตรตึง
เออ
เฮ้ยเอ้ยเป็นไปได้ไงครับทุกคน โคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เมื่อกี้ไม่เหมือนมันไม่ออกครับพี่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ โยมทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรตึง
ก็ยิงยิงรูจมูกเอ้ยยิงรูจมูก
เฮ้ย ไอโยเอ
ดูมันยิงรูตูด
เกิน
กัวโจปามามีเกปอ
จำข่อยได้บ่ดอกเขา จำข่อยบ่ได้ดอกเขาพูดอะไรวะ
ฮะ
เปลี่ยนชื่อเนี่ย
ไม่ได้เล่นดูครับ
นะรีเกมก่อน
ยิงรูจมูก
ให้พี่สร้างนะครับแป๊บนึงครับ
เล่น 30
โอเคครับ
เล่น30
เขาพูดเพราะกว่าไอปินอีก
พักอีก3 นาที
เขาพูด
ตอนนี้27ละ
เขาพูดเพราะกว่าไอปินอีกพูดจริงใช่ไหมบอส
อืมอืม
ปอ
แล้วเมื่อไหร่จอห์นวิกร่างสองกูจะมาวะเนี่ย
จนกว่าพี่โอมจะหลับอ่ะจนกว่าพี่โอมจะหลับ
EM อัโตเมื่อไหร่จอห์นวิกร่างสองจะเข้าเกมสักที
จนกว่าพี่โอมจะหลับไง
อืม
บาบูน X2 อ๋อ เฮ้ยบาบูน X2 เอ้ยบาบูน
พี่ตอมอ่ะ
X2 ชื่ออะไรนะไอตอมเหรอ
พี่ตอมอะพี่อาตอมอ่ะ
อ๋อ ไอตอมไอตอมเข้าดิเอาลิงก์ดิไปแปะให้มันดิ
อ่าอ่า
ไอตอมเหรอ
จำไม่ได้เท่าโอม
เออ
ก็จำไม่ได้เหี้ยทั้ง
เออแต่ผมจำได้อะ
บาบูนตุดแดง
เอ้ยมันมีหน้าอ่านไหม
มีมี
มี
ที่เขาปะแป้ง
พี่ครับตกลง
เอ๊ะอัดไม่มี แล้ว
คนไหนเทสเหรอครับ
ผมครับผม
กู
ไม่ต้องยุ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สร้างยังครับน้องชายพี่รออยู่
ใช่รออยู่เหมือนกัน
พูดโคตรเพราะอ่ะ
เออพูดเพราะกว่าไอปินอีกพูดจริง
เพราะนะ
ครับครับแป๊บนึงครับ
โอ้โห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 
พูดเพราะกว่าไอปินเยอะไอ้เหี้ย
ดูแล้วกัน
มาแล้ว
ดูแล้วกัน
บาบูเอ็กทูมาแล้ว
มาน้องชายกูมาละ
ใช่
ไอตอม
เจริญ
ตอมไอ้นั่นไปไหนแล้ววะไอที่มันแบบฆ่าแม่นะฆ่าพ่ออะมันไปไหนแล้ว
ใครวะ
มันชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ที่มันฆ่าพ่อตัวเอง
ใครข้ามแม่ข้าพ่อ
มันฆ่าพ่อตัวเอง
บอกบักเอบักเอบักเอ
<laughs> ส่งเอไปไหนแล้ว
ใครวะ
บักเอมาตีพ่อตัวเอง
ไป ทำไมตายไหนแล้ว
ฮัลโหลอยู่แค่นั้นเป็นไงบ้าง
เนี่ยมันมาต้มมาม่าโชว์ผมอยู่ทุกวัน
อ๋อแล้วมันไปไหนแล้วตอนนี้
มันเล่นเกมกับเมียมัน
อ๋อ
เมียชื่ออะไร
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
ชื่ออิม
มึงรู้ดีแล้วปิ่นอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เรา
รู้เยอะไงรู้เยอะ
<laughs>
เออทุกวันนี้คนดูใน stream เยอะเนาะ
<laughs> ว่าอยู่เยอะกว่าแต่ก่อนเลย
<laughs>
6 นาทีสองคนนะ
แต่ก่อนแบบ
ไอ้เมื่อก่อนเป็นไงประมาณ50 60 70อ่ะ
เออแต่ตอนนี้แบบสองคน
โคตรเยอะเอ๋
เยอะเยอะเยอะ อันนี้คือเยอะเยอะขึ้นนะเยอะขึ้นนะ
จริง
สงสัยแต่ก่อนน่าจะมีคนเดียวถ้าสองคนเยอะขึ้น
พี่โอไม่หาแบบเนี่ยลงมอสเหมือนเขาบ้างวะ แจกมอสอะไรเงี้ย เผื่อคนดูเยอะๆไง
เออแบบพี่ลำอ่ะ
ไม่ลงมอด เดี๋ยวโดนแบนอีก
ไม่แจกมอสแจกมอสไม่ลงแจกเฉย
ไม่มันโดนแบนเดี๋ยวถ้า GM รู้อาจโดนแบนช่องก็ได้นะ
นี้
เอาละเราไอ้ตารามมามันไม่โดนแบน
เออตาลำไม่โดน
ถ้าช่องบีก็ร้องไห้20,000 ปิว
อ๋ออันนั้นมันคลิปฝรั่งนี่หว่ามันก็เลยไม่โดนแบน
กลัวโดนแบนช่อง
ช่างแม่งแบงก็ช่างใหม่
ฮัลโหลบาบูนฮัลโหลอะตอม
หืม
จะย้ายไหม
ไม่รู้อะ อยู่ได้เรื่อยๆอยู่ได้ทุกแคน
แล้วทำไมไม่อยู่แค่เนี้ย
ไม่ไม่นั้นพี่ไปอยู่แฟนพระรองเลย
คิมิโนโตะตีโตเนี่ย
ไปป่ะไปป่ะ เออ
จะรอก็รอให้ถูกครับพี่ชาย
เฮ้ย
<laughs>
ดูกูจะเปิดเพลงคิมิโนโตะให้มึงฟังกูจะเปิดเพลงคิมิโนโตะให้มึงฟังไปดูใน
พี่ก็สงสารหูผมมั่งเลือด ออกแล้ว
stream กู
เพลงคีโมจิ
เวลาจะไปแอลสาวอ่ะไปแอลสาวแล้วก็ไปเปิดคิมิโนโตะอ่ะ
เพลงคีโมจิ
ยูมูจิเหม็น
ดูกูจะเปิดเพลงคิมิโนโตะ
ที่มีต้อยก่อยมาไอ้จีมาไง
ต้องไปฟังใน stream กู
โอ้ยกูได้แต่อาหารหมา
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งกูได้แต่อาหารหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจไม่ดีเลย
ใช่
อะไรวะ
เฮ้ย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 
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูก่อนว่าเบอร์ donate มันอะไร เบอร์ donate พิมพ์เบอร์ถูกวะนี่พิมพ์เบอร์ถูกวะนี่
ถูกถูก
เอากี่บาทดีเอากี่บาทดี
เอาตามใจเลยเมื่อ
2,000
กี้คน donate ประจำก็มาแล้วเมื่อกี้
2,000 2,000
45 บาท
2,000 2,000
1,500 1,500
สอง เหี้ย
1,500ก็ได้มา
กูมีอยู่200
โอเค
200
กูมีอยู่200
200ดูมา
คิมิโนโตะ
200 200นี่คือ200สตางค์นะ
ไปไกลอีก
เฮ้ย
ก็200
รีโมทไลน์สดมาให้หมด
กูยังจำได้เลยวันแรกที่กูไปดูไลฟ์สดไอ้เท่า ตอนนั้นมันเที่ยงคืนแล้วไอ้เหี้ยกู
โคตรมัน
นั่งเล่นละ ตอนนั้นเป็นเที่ยงคืนแล้วเข้าไปแล้ว เขาอ่านชื่อถูกด้วยไอ้เหี้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
โอมมันอ่านชื่อกูถูกด้วย เข้า
เนี่ยครับ นี่แหละนี่ไงไปต่างประเทศแล้วเนี่ยคนที่พูดภาษาอังกฤษที่สุดในโลก
ขณะอ่านยังอ่านมั่วครับน้องๆคิดดูเอา
อืม ยาอะตอม
ไอ้เหี้ยรถมันตั้งให้ไอ้ต้ามันตั้งให้
ทีเฮดไทยแลนด์ป่ะ
นี่
ทีเฮดนี่ย่อจากไหน
ไม่รู้อะ
ทีเฮดนี่ย่อจากไหน
ทีเฮดย่อมาจากหัวบักต้ามั้ง
ทีก็ไทยแลนด์ไงโง่
โอ้ย
นี่ไง เออทีเฮดก็ไทยแลนด์เนี่ยเออ
อะไรทำไม
โอมมันอ่านชื่อกูถูกด้วยอีเวย บักเอมันนอนไหมวะ
ทีเฮดไทยแลนด์ HL หัวโหลด
บักข้าวพ่อข้าแม่
ใครฆ่าพ่อฆ่าแม่งงว่ะ
บักเอวันนั้นพ่อมันด่ามันโวยวาย
พี่โอมเนี่ยแหละพี่โอมเนี่ยแหละไม่ใช่ใครพี่โอมเนี่ยแหละ
โอ้ไม่พี่โอไม่มึงอะ อุ้ย
โอ้แม่ง
พี่ของคน
โอแม่งนะ ทุกวันนี้ยังกินมาม่าอยู่ไหม
กินกิน
เย็นอยู่
กินกินเส้นเหลืองแล้วเส้นเหลือง
เหลืองทั้งตัว
เพราะไอ้ตู่
พอดู
ที่พี่โอมต้องกินมาม่าทุกวันนี้ จะเป็นใครถ้าไม่ใช่ไอ้นี่
ตอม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 ไปกินหมูทะทำไมบ่ตอม
หรือไอ้
กินอยู่ไหนอีก
เอากะสิมีร้านตัวเนาะในเมือง
มันนั่งกินอยู่หลังเมี่ยมวะ
<laughs> พอ ว่า นั่งกินหมูกระทะหลังเมม
โอ้โห สูตรว่ะสูตร
เพราะว่าไปนั่งถาเขาเจ้าอยู่หลังเมี่ยมเหรอโทรไปสั่งเขาเจ้าแล้ว
ไม่ถ่านในเมมซะ
แล้วเขาก็จะออกไปซื้อเอง <laughs> อย่างเทียพามาแล้วเพิ่นอันเปิดไฟถ้าเดียวมันจุดไฟหาเสียนี่
เอาไม่มีใคร test เหรอ
ก็จะว่าซับเปลือมากเนาะจุดไฟขาเฉียเนาะหาง
ในทุกๆคืนที่ฉันนั้นเฝ้าดูดาวแสงของเธอมันช่างระยับวับวาว เธอสดใสกว่าดาวดวงไหนทั้งนั้น
อืม
ไม่ว่าใครๆก็อยากจะคว้าเธอลงมา
ส่งเอทีดาว
ก็ปรารถนาเจ้าดารา
5 ปีเรียนต่อ
ให้ได้ครอบครอง
เสียงเฮียแล้ววะ เสียงเฮียแล้ววะ
จะกลับมาเข้าแคนไหม
แกนไร
เอ็มเพอร์เลอร์ช็อต
เอาสร้างใหม่แล้วเหรอ เอาสร้างใหม่ สร้างใหม่แล้วเหรอ
จะเข้าไหม
สร้างใหม่แล้วเหรอ
เข้าไหม
กูถามเนี่ย
เข้าไหม
อ้าว
อ่ะดูแกนดูแกนนะ ใครเป็นหัวหน้าไม่รู้เนี่ยเลเวล 4ด้วย
แค่ก็เหมือนเดิมแหละเนี่ยแต่แค่ต้องตั้งเป็น ES เลย
อืม อืม
ใช่ไหมโอม
ไม่มีคนเปลี่ยนชื่อสักคน
มันเพิ่งเข้า
พี่ครับกี่หัวถึงจะผ่านเหรอคะพี่
เอาให้น้องให้น้องสี่หัวก็ได้
4 หรือ 5 หัว
แล้วใครมีบัตรอ่ะใครมีบัตรสร้างให้ดิ
อยากเรียกใครเอ่ยน้อยอยากเรียกใครฮัลโหล
สร้างให้กูเดี๋ยวกูเทสเลย
ไม่เกี่ยวกับมึง
ไอ้ตอมก็
ไอ้เหี้ยคนดู stream
เฮ้ย
หนึ่งคน
ไอ้วะอันนึงไอ้บอสมีรูปไอ้ตอนที่ไอ้ตอมหน้าขาวไหม
แต่ทั้งหน้าขาวทั้งหัว
ผมมีผมมี
ลบ
จุ่มน้ำไอ้เหี้ย
ผมมีผมมี
ลบไปแล้ว
เออ เออเออปีนส่งมา
ลบไปแล้ว
<laughs> ปีนส่ง
ทั้งหน้าขาวทั้งหัวจุ่มน้ำไอ้เหี้ย
ฮะหมอยจุ่มน้ำ
เออหมอยเปียกน้ำไอ้เหี้ย
หมด
อ๋อพี่ผมอ๋อไอ อ๋อผมลบไปแล้วผมหาไม่เจอลบไปแล้ว
เอ้า
กูมีรูปกูมีรูปไอเอ
นานแล้ว
กูมีรูปไอต้าด้วยมีรูปไอโอมด้วย
ไม่เป็นไรพี่โอมผมเห็นบ่อยแล้ว
กูมีทุกคนนะตอนเนี้ย
ไอ้ต้าอย่างไอ้ต้า
กู
สร้างใหม่ยังครับยัง
แบบได้ตอนไอต้าหัวโล้นไอ้เหี้ย
เห็นบอสอยากเห็นบอส อยากเห็นคนชื่อบอส
เอาไปกด dislike อ่ะให้กด dislike อ่ะดูเอาเด้อ
กูแบบได้ตอนไอ้ต้าหัวโล้นอ่ะ
ได้เหรอ
กูดีไลท์ให้ละ
dislike แม่มึงติมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ไอ้นี่ไรเลย
ได้ตอมได้น้องน้องทำกับพี่แบบนี้น้องไป
ก็ดีไง ดีไลท์สองคน
อะไรให้ด้วย
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
เออเตะออกนี่เหรออ๋อไม่ใช่เตะเตะ
ตั๋วเครื่องบินฟรี
นะตอมน้องตอมน้องทำกับพี่แบบนี้เดี๋ยวมึงเจอ
นั่นมันคือตั๋วเครื่องบินฟรีนี่นะ
เออ
ฮะไปดูไปทราบไปอีกครั้งอือ
โอ้โห
ไปดู
dislike สี่แล้วครับน้อง
ไม่ค่อยดีไรอ่ะโอ้ดูเอา
พี่ดูดิผมไม่ได้ dislike อ่ะโอ้โหมาดูดิดูมัน dislike กันดิ
น้อยใจแบบโคตรดีไรไม่รู้
ดูมัน dislike ดิ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ dislike ผมไม่ได้กดไลค์มัน dislike
ทำไมล่ะพี่ดูดิ
เออไอปินไอปินดีไลค์พี่ทำไมปิน
dislike อ่ะ
กดไลค์มัน dislike
พี่ไม่ได้ dislike เอาพี่ดู stream ผมพี่ดู stream
เออไอ คุยดู stream มึงอยู่
ดู stream ผม
คุยดู stream มึงอยู่ อ่านี่มันเหลี่ยมเตอะ
ใครมาอีกวะเนี่ย
คนดูอยู่สองคนเอง
ให้อันนี้ด้วยให้
ใช่ คนดูอยู่สองคนเองคนดูหายไปไหนหมดไม่รู้
ใครมาอีกวะเนี่ย คนหล่อนี่ใครวะ
เฮ้ยมันจะรายงานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
คนหล่อนี่ใครวะ
ไม่มี
คนหล่อคือใครวะ
เออ
มันดีไลค์ว่ะ ไอ้ปินมันดีไลค์ว่ะ
คนหล่อนี่ใครวะ
คนดูอยู่สองคนเองใครวะเนี่ย
มึงบอก
รอ
คนหล่อมึงเป็นใคร
รอเกินหน้าเกินตาแล้วเราอะ
ไม่งั้นกูถูกด่านะ
ดูไปไหนหมด
เดี๋ยวผมจะมาสอนกด
เดี๋ยวเปิด
ผมจะมา
น้อง
ไมค์เลยคนหล่อ
สอนกด
เท่า
มาเดี๋ยวกูเดาก่อนเลยเดี๋ยวกูเดาก่อนเลยคนหล่อนี่ใครไอ้โลด
subscribe ช่องพี่โอม
<laughs> โลด
<laughs>
ไม่พี่ด่าเขาไอ้โรนไม่ถูกพี่ต้องเรียกเขาว่าเจ้าอาวาส
ใช่ป่ะวะใช่ที่กูคิดป่ะวะใช่ตาป่ะ
เดี๋ยวกู ดูชื่อก่อนเดี๋ยวกูดูชื่อให้มันเนี่ย
ผมรู้แล้วเขาคือเจ้าอาวาสวัดหนองคิโมจิ
เอ้ยดาร์กไนหน้าไอ้โลนโอ้ไม่ใช่ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ดักในรุ่นนั่นแหละ
ดาร์ก
ไอโรดนั่นแหละไอโรด
เฮ้ยเสียงเด็กเสียงเด็กเหี้ยเสียงเด็ก
เสียงเด็ก
เด็กเกี้ยอะไรมันยังไม่ปืนในบ้านหรือเปล่า
มันเบื่อเมื่อกี้
เปิดแล้วเด้อเปิด
เนี่ย
เด็กน้อยเด็กน้อย
เด็กน้อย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 พวกเกรียน
<laughs> เด็กน้อยหัวเกรียน ขอยศหน่อยขอยศหน่อย
หัวไม่เกี่ยว
เอ้ยผมขอเอ
ขอยศถาบรรดาศักดิ์หน่อย
ผมคนหล่อไอ้แพนไอ้แพนไอ้แพนเด็กน้อยไอ้กับตีนกูไป
เข้าแคนก่อนถึงให้ยศ มึงต้องเข้าแคนพวกกูก่อนถึงจะให้ยศ
อืมความมันใส่
เอ้ยพี่โอ
กูเตะตัวเองออกด้วยนี่ทำไมอือทำไม
เออไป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 
นี่
เตะแล้ว ปิดไมค์ตัวเองโคตรชอบ
เอาปิดไมค์ตัวเองทำไม กูเลยอย่างชอบเลย
เตะกันมั่วๆอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยว
ใครไปเล่นกับมัน
dislike นะ dislike
เฮ้ยใครวะ
ไอ้
ไอเวนี่
ไอ้คนหล่อไอ้คนหล่อทำกดยศไอ้คนหล่อ
มันยูทูบเบอร์
แล้วใครมาปิดไมค์กูวะเนี่ย
มึงเป็นใครเหี้ย
ไปซะไอ้ มึงเป็นใครมาปั่นกูวะ
ไอ้ไส้ไก่ไก่ตีน
มึงเป็นใครมาปั่นกูวะ
มึงอย่าเรียกว่ากูพวกกูรวมพวกกูด้วย
แม่งปิดทุกคนเลยเฮียกูแบนออกแม่งเลย
อะไรมีอำนาจที่อะไร
เออ
<laughs> เหี้ยได้เหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ย
โต
นี่กูปิดทุกอย่างเลยไอ้เฮีย
มึงไปหาพ่อมึงอ่ะอยากรู้ไปใคร ให้มันเปิด
มันไม่พูดอะไรเลยอ่ะมึงดูดิ
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กหัวเกรียนเปิดใหม่ดิ
<laughs>
เปิดไมค์ผมอะไรเปิดไมค์ผม พี่ทำไมไม่
ปีหาพ่อมึงอ่ะ
อะไรพี่ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเอาใครปิดไมค์กู
ไอ้เหี้ยใครปิดพี่โยดูประวัตินี้ มันดูประวัติได้ปะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ประวัติใครปิดใครแกล้งเลย
โอ้โห
ใครปิดไปกูวะ
เนี่ย
รู้แล้ว
ไอ้ปินแน่เลยเฮียกูว่า
พี่โอมผมขอพี่โอมผมเช็คเรียบร้อยแล้วผมรู้แล้วพี่ว่าใครทำ
ใคร
ใคร ฮะ
เนี่ย
ใครวะ
ไข่
ใครทำล่ะ
ไข่สาม
มึงอะทำไอ้เหี้ย
เป็นการว่าเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
ใคร
ไข่ดำ
ใครทำ
ไอ้ปินไอ้ปิน
มันบิดแล้วมันบิด
อ๋อปีนหาย
เราไปแล้วไปแล้วมันบิดเรา บิดเรา
พี่โอม
ใครวะ
มันบิดเรามันบิดเราน่ะมันบิดเราอีกแล้วน่ะดูดิ
เออมันบิดทำไมวะโอ้ย
นี่ยังเอ้ยบิดกูเกินไปเปล่า
บิดอะไรวะ ไปสำรวจกัน
อะไรของมึงเนี่ยโอ้ โคตรชอบเลย
ใคร
ไม่ชัดด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
เออขายเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มองออกเปล่าใคร เอออย่า
ไอ้บิดมันบิดบ่อยยังวะ จะบอกก็ไม่บอก
เออมึงอย่าหนี มึงจะถ่ายมึงก็ถ่ายดีๆดิ มันบิดอีกแล้วอ่ะ
ต้องการที่เหี้ยเนี่ย
หาคน 1-1
มันส่งไปไหนวะ
สรุปใครมันทำวะเนี่ย
มันส่งมาในไหนวะ
มันลบออกมึงบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เห็น
มันลบออกแล้ว
มันเหลี่ยมยังว่ามันเหลี่ยมโอ้
<laughs> พี่โอมีเหี้ย กูว่า
โคตรเนียน
เอ้ยไม่ใช่กูมึงดูชื่อดีๆโอ้เออ
เหี้ยโปรไฟล์ก็รู้ได้ไอ้สัส
ไอ้บักคนหล่อมันทำ
มึงดูชื่อดิตัวเอตัวเอขึ้นเลยอะ
โอ้เนียนเนาะ
A H อ่ะ โยกูเตียงเกิน
มึงดูดิมันมีสองคนน่ะอารมณ์น่ะข้างบนน่ะนะมึงดูดิ
ชัดชัดไหมนี่ชัดไหมชัดไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะชัดไหมนั่นน่ะเออนั่นน่ะข้างบนน่ะ
ใครไรสัส
ใครอ่ะ
เหี้ย
ดูไอ้ปินมึงดูมึงดูใครน่ะ อันนี้มันปิดว่าแล้ว
อะไรของมึงวะเนี่ย
น่ะไอ้นั่นมันปิดน่ะไอ้ข้างบนน่ะเห็นไหมนะมันชื่ออารมณ์ X2 อ่ะ
พี่มึงจะพูดก็พูดไม่ต้องพิมพ์หรอก
ใครมา dislike ใครมา dislike
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่แม่งปิดทุกคนเลย
อะไรวะ AHLOM อารมณ์ X2 อะไรเนี่ย
อารมณ์จุกกู้
คิดว่าใคร
ใครวะเนี่ย
ชื่อขึ้นเต็มเลยอ่ะ
ใครไปปิดไมค์คนหล่อละเฮ้ย ไมค์คนหล่อมันหาย
ไม่มีใครปิดไมค์มันนี่
ติไออารมณ์บอกเลย อ๋อเหี้ยไออารมณ์มันหายแล้ว มีแต่คนนอนหลับบนหัวพ่อมึง
คนดูเดี๋ยวมานะคนดูผมไปแบบ กินข้าวกินข้าวก่อน stream ละไปละคนดู